นะฮะชอบใครรักใครเอาตะโกนไปเลย แต่ไม่ต้องตะโกนแล้วกระทืบ ความเป็นหมอเนี่ยมันต้องมีวุฒิภาวะค่อนข้างสูง เหมือน Miss World คือวิบากกรรมที่จะต้องมากระทบผมอยู่ตลอดเวลา การที่คุณได้มงใหญ่มาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับในการได้มา แต่ผมไม่เข้าใจ value ว่าการได้มงมา แล้วมีการใช้มงนี้เป็นอาวุธทำร้ายคนอื่น
เอาเรื่องหมอของขวัญก่อนละกันค่ะ
โอเค สำหรับคุณหมอนะฮะ เออเขาเริ่มก่อน ผมก็เลยอธิบายตัวตนของผมค่อนข้างชัดเจน เพราะว่าผมไม่เคย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผมไม่เคยเริ่มต้นก่อนนะครับ จนผมเจออะไรแล้วผมก็ตีกลับ ผมเป็นคนแบบนี้ เมื่อคุณหมอเริ่ม ผมก็จัดการ เพราะถือว่าเป็น territory ของผม ผมยึดมั่นใน human right และ right of speech สิทธิมนุษยชน หรือสิทธิมนุษยชนของบริษัท และสิทธิในการอธิบาย right of speech ว่ามันควรหรือไม่ควร และโดนกระทบ ตัวเราอย่างไร เพราะโพสต์ของคุณหมอแท้ๆหนึ่งครั้ง ถึงแม้จะรีบลบหนี แต่คนก๊อปปี้ไปแชร์ มันไม่ได้แบบแชร์อย่างเงี้ย มันคือแคปหน้าจอแล้วเอาไปตั้ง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  แล้วถูกด่าเต็มไปหมดว่าหมอยังเห็นด้วยอย่างเงี้ย คือมันก็โดนผมก็อธิบาย แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอธิบายแล้วหมอยังไปต่อ ผมไม่ไปครับ ผมไม่ไปฮะ ผมก็ได้ออกมาตรการไปแล้วว่า Miss Universe Thailand และ Miss Grand Thailand ทุกจังหวัด ก็ ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับท่าน นะฮะเพราะไม่อยาก conflict อีก เพราะว่าเห็นไหมว่าท่านมาเขียนว่าจ้างไปแล้วขายได้เท่าไหร่ อันนั้นน่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับผม เกี่ยวกับแกรนจังหวัด นะฮะ เกี่ยวกับแกรนจังหวัดเพราะว่า support แกรนกรุงเทพ แต่ไม่เป็นไรเรายอมรับอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เพียงแต่ว่าผมขออนุญาตใช้สิทธิความเป็น มนุษยชนและการตอบตอบโต้ในความเหมาะสมของผมไปหนึ่งครั้ง ถือว่าสิ้นสุดการตอบโต้เราจะไม่ตอบโต้กับปัญหาที่มันดูรู้สึกว่า ปัญหาเพิ่มแสงอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่ตอบโต้นะฮะ ก็คือปล่อยให้แกสบายๆ
สิ่งที่พูดมีการพูดถึงมิสแกรนด์กรุงเทพอะค่ะพี่ณวัฒน์ได้ติดต่อไปทางพีกรุงเทพไหมว่าแบบ
ไม่ต้องหรอกวันนั้นผมก็ไปนั่งอยู่ก็จริงครับ ผมนั่งอยู่ในงาน แล้วแกก็เดินขึ้นไปบนเวทีปรากฏตัวเป็นแบบกรรมการขึ้นมอบรางวัล ผมก็เจอแล้วแกก็เข้ามานั่งคุยกับผม ก็เป็นเรื่องปกติครับไม่มีอะไรครับเขาก็บอกไม่มีอะไรก็ทุกอย่างก็ทำงานปกติ ก็ไม่ได้มีอะไร อ่ะฮะไม่ได้เกี่ยวกับแกนกรุงเทพว่าจะมีอะไรผิดปกติแต่เซอร์ไพรส์ว่าณวันนั้นเน้นการขายของและกดตะกร้า รวมถึงติดต่อนางงามเราด้วยที่นางงามแกรนไทย ไม่ใช่แกรนจังหวัด แล้วเราก็ได้เคยทำงานด้วยกัน แล้ววันนี้ทำไมกระแทกกันแบบนั้น นี่เองที่สงสัยอย่างอื่นไม่สงสัยอะไรครับ
เพราะว่าพอมีการพูดถึงว่าจ่ายสปอนเซอร์ไปล้านกว่าแต่ขายได้แค่สามหมื่นกว่ามันก็
เอานั้นเรื่องของเขาครับ
มันก็ทำให้แบบทางกองถูกมองว่าแบบว่าอ้าวแสดงว่าไม่ได้ปังจริงหรือเปล่า
อ๋อกอง กองกรุงเทพครับไม่ใช่กองผมฮะ กองกรุงเทพเงินไม่เคยมาถึงผมเลยนะฮะสำหรับการสนับสนุนมิสแกรนด์เพราะว่าอันนั้นผม อ่าก็คือทุกจังหวัดเขาก็ขายสปอนเซอร์เองรับเองกินเองเงื่อนไขของเขาไม่เกี่ยวกับเราครับ โอเคเนาะ
คุณหมออ้ำค่ะอีกท่านหนึ่งที่มีการพูดถึงมีการ
คือเอาจริงๆนะครับ เหมือน เหมือน Miss World คือวิบากกรรมที่จะต้องมากระทบผมอยู่ตลอดเวลา คือ ผมไม่ให้ค่าเลยฮะคนคนนี้ ผมบอกตรงๆว่าให้อ่าให้อาร์ตประสุทธิ์จัดการดีแล้ว นะฮะ <coughs> คืออยากจะมีแสงตลอดเวลา คุณเอาอะไรมาตัดสินในสิ่งที่คุณออกความเห็นคุณจะรักใครคุณจะชอบใครคุณจะบอกว่าประสบความสำเร็จได้มงอะไรใดๆผมไม่แบบผมไม่ได้ตำไม่ได้สนใจเลยเอาเต็มที่ นะฮะชอบใครรักใครเอาตะโกนไปเลยนะฮะแต่ไม่ต้องตะโกนแล้วกระทืบกับตะโกนแล้วกระทืบนะเพราะฉะนั้นผมไม่ให้ค่าคุณหมออีกคนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกทุกคนว่า เอ่อถ้าชาว เอ็ม จี ไอ ก็อย่าไปสนใจอย่าไปให้ค่าและอย่าไปเกี่ยวข้องนะครับคนเราเนี่ยความเป็นหมอเนี่ยมันต้องมีวุฒิภาวะค่อนข้างสูงการพูดอะไรแล้วได้เสียกับคนอื่นนะครับได้ไม่แปลกแต่คนอื่นเสียเนี่ยแปลกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไว้วางใจได้อย่างไรเวลาเราไปหาท่านเกิดสมมติว่าท่านไม่ชอบเราเป็นในในแล้วเกิดท่านรักษาเราผิดอ่ะ หรือฉีดผิดอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกกังวลไปเองนะแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าหมอใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งและปราศจากเหตุและผล นะฮะเพราะฉะนั้นก็ให้รู้ว่าคนแบบไหนพูดอะไรเขามีนิสัยอย่างไรแค่นี้ก็พอใจแล้วครับผมว่าประชาชน ค่อนประเทศน่าจะทราบเนาะว่าหมอเป็นคนน่ารักแบบนี้แหละครับนะฮะสนุกสนุกของแกครับ
กับที่แบบเกิดขึ้นหรือกระแสที่เกิดขึ้นที่แบบมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ยค่ะมันมีผลกับพี่ณวัฒน์ขนาดไหนมันมันทำให้เราแบบบั่นทอนหรือว่าแบบเสียใจกับเรื่องอะไรมากที่สุด
คือ คือเอาตอนนี้นะครับผลที่กระทบมากๆเลยก็คือ fake news คือข่าวที่เป็นข่าวปลอมทั้งหมด ที่ข่าวตัดต่อข่าวเอารูปผมไป นะครับ ผมอาจจะคิดว่าผมสำคัญเกินหรือผมอาจจะเด่นเกินแน่นอนครับหลายคนอิจฉาหลายคนหมั่นไส้ หลายคนแบบต่อสู้หลายคนดิ้นรนแล้วรอจังหวะ การที่คุณได้มงใหญ่มาเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดี สำหรับในการได้มา แต่ผมไม่เข้าใจแวลูว่าการได้มงมา แล้ว มีการใช้มงนี้เป็นอาวุธทำร้ายคนอื่น ผมว่ามงนี้มันมีศักดิ์ศรีพอหรือยัง ที่จะสร้างสรรค์โลกใบนี้ให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น แล้วคุณเอามงนี้เป็นเครื่องมือในการทำร้าย ทำร้ายบริษัทที่อยู่ในประเทศไทย ทำร้ายคนไทยด้วยกันเอง คุณอาจจะไม่ได้คิดหรอกเพราะคุณเอาสะใจ นะฮะผมก็ไม่รู้ว่ามันมันเลยเถิดไปถึงตรงนี้ได้อย่างไร อย่างเมื่อวาน ไอ เอ็น เอ็น พาดหัวว่า ผมพูดว่าหน้าด้าน ถูกไหมฮะถูกไหมอ่ะผมก็แคปอยู่อ่ะก็รู้กันหมดเนี่ย ผมพูดว่าหน้าด้าน ผมพูดว่าหน้าด้านเดี๋ยวผมดูให้ อ่า นะฮะเดี๋ยวผมพูดสำนักข่าวผิดเดี๋ยวซวยนะฮะ อ่า อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ะอันนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ มันเยอะไปหมดอ่ะมันไม่รู้อะไรเป็นอะไร มันไม่รู้เป็นอะไรเป็นอะไรคือตอนนี้มันไม่ได้แซะอย่างเดียวนะมันเข้าข่ายไปเรื่อยเปื่อย นะฮะอ่ะสมมุติสมมุตินะฮะอ่ะสมมุติ สมมุติ อ่ะอันนี้ อันนี้ ดูนะฮะ อันนี้สำนักข่าว I ไอ เอ็น เอ็น ถูกไหมฮะ เป็นสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น แต่เขียนว่าบอสณวัฒน์แซะผมไม่ขอพูดชื่อนะเพราะว่าผมไม่เคยพูดชื่อน้องเลย ได้มง ลั่นอย่าหน้าด้านเคลมเป็นของตัวเอง ช่วยกรุณาไปหาหลักฐานอันนี้ผมบอกตรงๆว่าผมไม่ยอมหรอก ผมไม่ยอม ต่อให้ผม story ไปแล้วเขารู้สึกตัวเขารีบไปลบเปลี่ยนแคปชั่นแต่ผมแคปไว้แล้วทุกรูปแบบทั้งวิดีโอและคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ ทำให้คนด่าผมหนักมาก คนกดไลค์เป็นหมื่น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง นะฮะยังมีอีก เยอะแยะไปหมดอย่างก็อตสิบด้วยเหมือนกันโมโนก็ต้องรับผิดชอบที่มาแซะผม อันนี้คือข่าวมองเห็นเห็นนะทุกคน นะฮะโดนหมดผมบอกเลยว่า เมื่อทำร้ายผมก่อนผมสู้ยิบตา ผมสู้ยิบตานะครับผมเป็นคนไม่ทำคนก่อนแต่ถ้าใครทำผมผมทำกลับเพราะเป็นสิทธิมนุษยชนของผม นะฮะเพราะฉะนั้นเจอกันที่ศาล เยอะแยะเลยครับ อาทิตย์หน้าจะเปิดแถลงข่าวเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนอีกครั้ง ว่ามีทั้งหมดกี่คดี นะฮะตอนนี้ทีมงานเราทำงานอย่างเข้มข้นมาก นะเอาอีกเลยเชิญเลยตามอัธยาศัยล่อซื้อมาประมาณสี่วันละ
ล่อซื้อ
ล่อซื้อครับ
ยังไงคะ
กก็นี่ไงครับปล่อยให้เขาปากเสียกันอยู่เยอะๆอย่างเงี้ยดีเขาเรียกว่าล่อซื้อ และอวตาร เยอะ และรู้ด้วย ไอ พี อะไร รู้หมดทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเอาเลยเอาให้เต็มที่ เอาให้สนุก นะฮะเอาให้เต็มที่คือบางอย่างเนี่ย คุณจะเชียร์ใครมันไม่ใช่เรื่องผิด คุณจะเฉลิมฉลองคุณจะยินดีมันก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันผิดมหันต์ตรงที่ ชมบรรทัดหนึ่งด่าผมสามบรรทัด ชมบรรทัดหนึ่งแดกผมสามบรรทัด เดี๋ยวนี้การไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้หมายความว่าฟ้องหมิ่นประมาทไม่ได้นะครับ ถ้าอ่านแล้วรู้ว่าใคร หรือผมมีพยานมาขึ้นศาลสมมุติมีคนบอกว่าอิซิลีน อ่าไอ้ไก่ สมมุติผมถามคุณว่ารู้ไหมหมายถึงใครรู้ครับหมายถึงมิสเตอร์ณวัฒน์หมายถึงคุณณวัฒน์หมายถึง บนศาลถ้าเขาบอกรู้ก็จบ ก็จบ
ขอขอยกตัวอย่าง
เยอะแยะคุณไม่ต้องหรอก
ที่พี่ณวัฒน์จะฟ้องพี่ณวัฒน์จะฟ้องนี่คือต้องแบบไหนคะ
ก็อย่างเมื่อกี้เป็นตัวอย่าง
เขาจะได้รู้ตัว
อย่างนี้เป็นตัวอย่างสองคน เป็นสถาบันด้วย มีอีกเยอะครับมีอีกเยอะมากมีอีกเยอะมากแล้วอวตารเนี่ยกำลังขุดอยู่ นะฮะไม่ได้ขู่นะครับเชิญมาเรื่อยๆมาอีกนะผมบอกเลย
รวมถึงคอมเมนต์ด้วยใช่ไหมคะ
ผมจะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อศักดิ์ศรีของ เอ็ม จี ไอ และ เอ็ม ยู
รวมถึงคอมเมนต์ด้วยใช่ไหมคะคนไหนที่เมนต์แบบ
อ่ะ เอาเป็นว่า หน้าที่หลักเลยก็คือ ฝ่ายกฎหมาย ที่บริษัทผมมีฝ่ายกฎหมายจริงๆนะ นะฮะ
พี่วัดคะ
มีฝ่ายกฎหมายจริงๆ
อันนี้ได้มีการติดต่ออย่างในกรณีของสื่อค่ะ เราได้มีการติดต่อพูดคุยกันเข้ามาไหมคะ
ผมผมไม่ติดต่อครับไม่มีวันว่าเคลียร์จ่ายเงินอย่างเดียวครับจ่ายเงินอย่างเดียวครับ จ่ายเงินอย่างเดียวไม่จ่ายเงินก็คุกฮะบอกไว้เลยฮะ
ก็คือจะไม่มีการเปิดประตูมาคุยกันก่อนไม่เอา
อ้าว ผมเสียหายขนาดนี้จะเปิดประตูทำไมอ่ะ ด่าคน ด่า คือมันเยอะไปอ่ะมันเยอะเกินไปมันเยอะเกินไปถูกทับถมทุกอย่างถูกกระแนะกระแหนทั้งนักข่าวจริงนักข่าวปลอมนะนักเต้าข่าวนะฮะ บางคนเนี่ยเพิ่งแพ้ผมบนศาลเอาปากเสียอีกเอาเลยเอาให้สุด
อันนี้จะเป็นการฟ้องแบบเรียกร้องค่าเสียหายด้วยไหมคะ
เอา ก็ได้ทุกรูปแบบครับ ถ้าเราฟ้องอาญาก็ไม่มีค่าเสียหาย ก็แค่ ติดคุกกันไป นะแต่ถ้าเราฟ้องแพ่งก็ได้ค่าเสียหายบางคนก็อาจจะโดนทั้งอาญาและแพ่ง นะครับผมเป็นคนจริงนะ ผมบอกก่อน การที่คุณใส่ร้ายป้ายสีผมเพลินๆไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมเงียบแล้วผมกลัวนะ ไม่เป็นไรอะไรที่ผมยกให้ได้เห็นว่ามันไม่หนักผมก็ยกให้
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ